เจอนกขี้ใส่รถครับ ขับรถมันทางด่วนเนี่ยครับ เจอนก ขี้ใส่ทั้งนั้นเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับ ดูดิครับ ต้องลงทุนครับ เข้าเซเว่นในทางด่วนนี่แหละครับ แล้วก็ซื้อฟองน้ำครับ เนี่ยสิบเอ็ดบาท แล้วก็ถุงมือผ้านี่นะไม่ถุงมือถุงมือแบบถุงพลาสติก ก็สิบห้าบาทครับ สิบห้าบาทแต่ใช้ได้หลายครั้งเลยครับ แล้วก็น้ำเปล่าเซเว่นนะครับ เอามาล้างด้วยความรวดเร็วครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ
เราทำอะไรอ่ะ
เนี่ยครับ ง่ายๆแบบนี้ครับ ฟองน้ำเห็นไหมครับ ผมว่าถ้าไม่ล้างเดี๋ยวมันก็แข็งอ่ะขี้นกก็อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำอีกนิดนึง นี่แหละครับ วิธีวิธีล้างขี้นกด้วยความรวดเร็วครับ ลงทุนไปสิบเอ็ดบาท กับน้ำอีกสิบสาม ยี่สิบห้าครับก็ดี ถ้าเราทำเร็ว ขี้นกก็หายเร็วครับ เสร็จแล้วก็ไปโยนทิ้งให้หมดเลยครับ ก่อนพวกนี้นะครับ ก็เสียดายก็เสียดายครับ แต่ใครจะไปอาบน้ำต่อนะครับ ไปนะครับ จบครับ